แต่ตอนนี้มา ห้าพัน เลยจริงๆจำได้โอ้โหมาไม้แรกไม้เดียวอีกแล้ว ไม้เดียวอีกแล้วขึ้นไปแล้วไหนลองดูดิลองดูดิลองดูดินี่ไงมาทุกไม้เย็ดเค ไอ้เหี้ยกดเข้าทุกไม้อะ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้าเกมมาแล้วนะผมก็อยู่กับวัวทองนั่นเองครับผมก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนั่นเองฟังไม่ผิดแน่นอนจะเป็นหนึ่งร้อยบาทโดยใช้สูตรนะครับผมจะเป็นสูตรไต่เงินทุนโดยอ้างอิงจากสูตรสแกนด้วยจะเป็นการบวกระหว่างสูตรสองสูตรและก็เวลาหลักๆก็จะมีอยู่สามอย่างด้วยกันนะผมหนึ่งเวลาสอง สูตรที่ใช้นะครับผมสูตรเป็นการสูตรสแกนนั่นเองแล้วก็สามจะเป็นสูตรในการเล่นเนาะจะเป็นสูตรไต่เงินทุนเนาะโอเคก็สำหรับสูตรไต่เงินทุนเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันสำหรับไต่เงินทุนนะผมจะไต่ตั้งแต่สี่บาทขึ้นไปสี่บาทก็จะเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนของหนึ่งร้อยบาทนั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยดีกว่าเดี๋ยวผมเล่นไปอธิบายไปเนาะโอเคก็ เราจะมีอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด step ด้วยกันนะครับผมก็เวลาที่ผมเล่นในวันนี้คือบ่ายสามโมงสิบหกนาทีและก็สูตรที่ผมไปดูมาอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากๆเท่าที่จะเยอะได้แล้วนะครับผมเยอะกว่านี้ไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่นะครับผมก็มาอยู่แต่ว่าอันนี้ก็ได้อยู่นะผมซึ่งมันเป็นการหลายๆอย่างเนี่ยมันเหมาะแก่การเล่นมากผมก็เลยมาเล่นในวันนี้เป็นทุนหนึ่งร้อยบาทเนาะครับผมโอเคก็เดี๋ยวผมอธิบาย สูตรไต่เงินทุนดีกว่านะครับผมสวยงามสำหรับสูตรนี้จะใช้เงินอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนเนาะการใช้ สี่เปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนเนี่ยจะทำให้เราแตกอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ครั้งแล้วเนี่ยเราจะไป step ถัดไปได้เลย step ถัดไปของผมนั่นก็คือสองร้อยบาทนั่นเองเนาะรอให้มันถึงสองร้อยบาทแล้วผมจะเพิ่มเป็นสิบสองบาทนะครับผมแต่ว่าสิบสองบาทเนี่ยอาจจะไม่ใช่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะผมมันจะเป็นเฉพาะตอนสองร้อยนะตอนสองร้อยเนี่ยมันจะแตกต่างจากเพื่อนๆหน่อยแต่ว่าเพื่อนๆสามารถเล่นน้อยกว่าผมได้แต่ว่าอย่าเยอะมากก็ก็อย่างเช่นสองร้อยเนี่ยเพื่อนๆสามารถเล่นอยู่ที่แปดบาทก็ได้อย่างเช่นหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเพื่อนๆสามารถเล่นอยู่ที่สองบาทก็ได้เช่นกันนะผมสามารถลดได้ประมาณครึ่งหนึ่งเลยแต่ว่าต้องเอ่อใช้เวลาเล่นนานกว่าผมหน่อยนะครับผมก็ไปดูเวลาดีๆแล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์ที่มันแจกดีๆสำหรับสูตรเนี่ยสามารถไปรับได้ที่ในคอมเมนต์หมดเลยนะครับผมทุกอย่างอยู่ในคอมเมนต์หมดเลยหรือว่าจะเป็นสูตร step ที่ผมใช้เนี่ยจะมีอยู่สามสูตรก็สามารถไปดูที่กดตัว i ด้านบนได้เลยนะครับผมก็ทำไว้หมดแล้วนะครับผมหลายเกมด้วยกันนะครับผมโอเคก็ได้อยู่นะครับผมสวยทองหนึ่งเส้นอันนี้ยังไม่ถือว่าแตกนะรอดูที่ว่าอีกหนึ่งครั้งมันจะเข้าไหมมันจะเข้าไหมมันจะเข้าไหมโดดดิโอเคสวยงาม โดดแล้วครับผมเย็ดเค โอเคขอให้เข้าเถอะโอเคขอตัวใหญ่ๆไปขอใหญ่ๆได้ไหมขอตัวใหญ่ๆอันนี้ไม่เอาได้ไหมอันนี้ไม่เอาได้ไหมโอเคสวยเกือบแล้วมันขี้เหร่มากเลยนะเมื่อกี้มันขี้เหร่จริงๆนะโอเคอันนี้ก็ไม่อยากได้ครับผมแต่ถ้าได้ก็โอเคก็เอาโอเคสวย เออมันเป็นตัวน้อยอ่ะประทัดมันเล็กเล็กเกินไปนะผมโอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีตอนที่มันจะไปขั้นต่อไปมามามาดีสวยงามเย็ดโดคูณสิบไปครับผมเย็ดเคอังเปาเต็มล็อก อย่างสวยเย็ดเค้งเปามาตั้งแต่วัวโดดรอบแรกเลยเอาดิ ได้อยู่นะบอกเลยว่าเวลาสำคัญที่สุดจะเป็นเวลากับเวลาที่สูตรเข้านะผมส่วน สูตร สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเป็นรองลงมาแต่ถามว่าสำคัญไหมสำคัญนะครับผมไม่ว่าจะยังไงการเดินเงินเป็นอะไรที่สำคัญอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเราต้องควรเดินให้เหมาะสมกับเงินทุนนั่นเองเนาะ โอเคได้ไปที่สี่ร้อยบาทแล้วผมก็สองร้อยน่าจะไม่ได้เล่นนะจะเป็นอยู่ที่ยี่สิบบาทจะเป็นอ่า สี่เปอร์เซ็นต์ ของห้าร้อยบาทนั่นเองก็เพื่อนๆคิดว่ามันเยอะใช่ไหมแต่ว่าเพื่อนๆสามารถลดได้นะอันนี้คือขีดสุดนั่นเองเนาะแต่ว่ายังไงอย่างนั้นก็คืออย่าเล่นเกินยี่สิบบาทนะถ้าเล่นห้าร้อยบาทนะผมก็ทุน อ่าเท่าที่คนทั่วไปเล่นอยู่ที่ประมาณห้าร้อย สามร้อย หนึ่งพันเนาะผมก็แนะนำว่าถ้าห้าร้อยเนี่ยยี่สิบบาทมาวัดไม้เดียวเข้าก็คือกำไรเลยนะสำหรับเกมวัวทองเนาะโอเคก็ช่วงนี้ก็ขอแนะนำเกมอ่าเกมใหม่ ดีมากไอเกมที่มันเป็นปีศาจตัวสีแดงๆนะผมรู้สึกว่ามันเข้าดีมากเลยก็ลองไปเล่นกันดูนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำสูตรมาให้ทีหลังแล้วกันทองสองเส้น โอ้โหเย็ดโดโคตรสวยทองสองเส้นแต่เส้นไม่เต็มนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเส้นไม่เต็มโอ้โหได้อยู่ที่แปดร้อยแต่ว่าก็ทำให้เราเป็น step ถัดไปได้โดยการแตกแค่ครั้งเดียวนะก็บอกแล้วว่ามันจะอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ครั้งโอเคขอเป็นสี่สิบบาทนะสี่สิบบาทจะเป็นของ หนึ่งพัน นะก็เพิ่มทีละ step step แล้วกันถ้ายังไม่ถึงก็อย่าเพิ่มจะบอกว่าไม้เดียวเข้านะอย่าบอกว่าไม้เดียวไม้เดียวเข้าไม้เดียวเข้าเลย โอ้โหเฮียมาโคตรดี เย็ดโดไม้เดียวเข้าเลย โอ้ยังสุด โอ้โหเย็ดโดโคตรสวย โอ้ไม้เดียวเข้าเลยเพิ่งปรับมาเป็นสี่สิบไม้เดียวเข้าเลยโอ้โห เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้มีผลอย่างอย่างสุดอะ แล้วแม่งมาบ่ายสามพอดีด้วยบอกเลยต้องรอเวลาที่มันเหมาะเจาะแบบนี้ค่อยมาเล่นบอกเลยว่าสุดยอด โอ้โหสุดยอดโอ้โหมา สี่พัน เลยอะ สองพัน ไม่ต้องบอกเลยว่าไม้สองร้อยเลยครับผมจังหวะนี้จริงๆเราต้องไป สองพัน แล้วไม้อยู่ที่สองเอ้ยแปดสิบนะ โอเคแต่นี้มา ห้าพัน เลยจริงๆจังได้โอ้โหมาไม้แรกไม้เดียวอีกแล้ว ไม้เดียวอีกแล้ว เย็ดเค โคตรสุด โคตรสุดบอกเลยว่าไม้เดียวแล้วไปต่อเลยเลยเย็ดโดเฮียอย่างมาวันนี้แบบโอ้โหบั๊กวะเนี่ย เฮียเข้าดีเกินมาไม้สี่ร้อยเลยมา ขอเป็นไม้สี่ร้อยเลยนะครับผมรู้สึกว่าแม่งเข้าดีเกิน เฮียเข้าดีจัดๆเลยอ่ะ ผมว่าผมมาถูกเวลามากอ่ะโอเคไม้สี่ร้อยมาดิว่าโอ้โหไม้เดียวไม่เข้าแล้วเมื่อกี้แบบไม้โอ้โหหนึ่งพันก็เข้าไม้เดียวพอมาห้าพันแม่งก็ไม้เดียวเหมือนกันนะครับผมสวยงามบิ๊กวินไปดี มาอีก แปดพัน เย็ดโด อุ้ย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 เกินไปแล้วเกินไปแล้วบั๊กปะเนี่ยมีโอกาสบั๊กสูงมันมันเข้าดีเกินไปดีเวอร์เกินอ่ะบางทีมันดีไปดีไปเนี่ยดูดิดูดิมาอีกแล้วโอ้โหทุกไม้ โอ้โหทุกไม้เลย โอ้โหมาอีกแปดพันสองครับผมเย็ดเค ไอ้เหี้ยทุกไม้เลยเกินไป เกินไปแล้วเกินไปแล้วไหนลองดูดิลองดูดิลองดูดินี่ไงมาทุกไม้เย็ดเค ไอ้เหี้ยกดเข้าทุกไม้อ่ะ ไอ้เหี้ยเกินเกินไป โหเกินไป เย็ดโดบักปะวะ ไม่ไม่ไม่มันขอไม้แปดร้อยเลยได้ไหม ขอไม้แปดร้อยวัดใจถ้าเข้าไม้เดียวผมไปเลยนะผมกลัวมันบั๊กแล้วมันจะถอนไม่ได้นะแต่ว่า ผมว่าไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่ามันเข้าดีเกินไปเอาจริงๆถ้ามองจากมุมมองคนเล่นจริงๆมันเข้าดีเกินไปนะจริงๆผมว่า ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วดูดิแม่งเข้าอีกแล้วดูดิ เฮ้ย เฮ้ยดูดิบั๊กปะเนี่ยเย็ดเคเข้าอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยแม่งเข้ารัวๆเลยอ่ะผมว่าผมพอดีกว่าครับผมเย็ดเคโอเคก็ได้อยู่ที่เอ่ออ่าสี่หมื่นเอ่อห้าหมื่นสามนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวผมขอถอนเลยนะผมโอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับผมขอไปถอนก่อนผมไม่รู้ว่ามันเข้าหรือเปล่าหรือยังไงนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะผมเดี๋ยวผมมาบอกในคลิปหน้าแล้วกันว่าถอนได้หรือไม่ได้นะแค่ผมโอเคสวัสดีครับผม